สุภาษิตจีนพูดชัดมาก รัสเซียกับจีนนี่อยู่ใกล้กันนะคะ ดังนั้นวัฒนธรรม culture เขาจะใกล้กันมาก สาวจีนกับสาวรัสเซียนี้คล้ายๆกัน ใกล้ๆกัน จีนคำของจีนเขาบอกว่า ไม่ต้องอะไรมากหรอกกับผู้ชาย ผู้ชายให้เงินใครเขาเขาก็รักคนนั้นเห็นด้วยไหมคะ ใครเห็นด้วยพิมพ์คำว่าเงิน ใช่ไหมผู้ชายรักใครอ่ะรักคนไหนเงินก็อยู่ตรงนั้นอ่ะ เงินก็ให้คนนั้นอ่ะ คุณเห็นด้วยหรือเปล่า เออ คุณเห็นด้วยแล้วคุณตื่นหรือยังบางคนอ๋อความรัก ความรักอย่างเดียวกินไม่ได้ค่ะ ความรักที่กินได้กับเงินค่ะ นั่นเลิศความรักและเงินค่ะ โอเคไหม คุณใจไม่แข็งอ่ะ คุณใจอ่อน คุณใจอ่อนกับลิ้นอ่อนๆของผู้ชาย เก็ตป่ะ คุณใจไม่แข็งอ่ะ ใจไม่แข็งก็ได้ผู้ชายระดับ ระดับที่คุณทนอยู่ระดับที่คุณทนอยู่คุณต้องอยู่กับผู้ชายที่คุณไม่จำเป็นจะต้องทน คอร์สมารยาโหดสัตว์รัสเซียอันดับหนึ่ง ที่ผู้ชายทั่วโลกคลั่งรัก เมจัดเซตให้นะคะสองคอร์สเลย มารยาโหดสัตว์รัสเซียเหมาะมาก เพราะเมสอนทั้งเรื่องบนเตียง และสอนทั้งจริตมารยาของสาวรัสเซีย เรื่องบนเตียง สาวรัสเซีย number one นะจ๊ะ